ยืดเลยนะ
อืม
นี่มาอีกแล้วกับเชฟ
ครับผม
วันนี้จะทำอะไรครับเชฟ
ทำอะไร
ทำ
ตำทอด
ตำทอด
ทำ
ย่างนึ่งไม่ได้อะเชฟ
ไม่ได้ต้องทอดอย่างเดียว
<laughs> โอเคอันนี้คือส่วนผสมใช่ไหมเชฟ
ใช่ไม่เอามาแต่งเฉยๆให้มันดูดี
โอเค
<laughs>
<laughs> อ่ะขั้นตอนแรกทำอะไรครับใช้มีดแล่ปลาหั่นใช่ไหม
อันนี้เอามาโชว์ใช้ตัวนี้
เอามาโชว์ เอามาขูดจ้ะ
เตรียมวัตถุดิบ
วัตถุดิบอย่างแรก
มะนาว
มะนาว
ใช่
อย่าง part ที่แล้วที่บอกว่าหั่นพีระมิดมีเรื่องได้หั่นเป็นอะไรครับเชฟ
ไม่ได้
ปลาดาว หั่นนี่มันเป็นปลาดาว โอ้โหวัตถุดิบ อ่ะมีมะนาว
มะนาวมะเขือเทศ
มะเขือเทศ
พริก
พริก
พริกสด
สด ถ้าพริกไม่สดอ่ะเชฟ
กระเทียม ไม่สดก็ ไม่รู้
โอเค แล้วก็กระเทยเอ้ยกระเทียม
กระเทียม
ก็เล่นซ้ำไปจะเบื่อ
เราก็หั่นเตรียมไว้ครับ
หั่นเตรียมไว้ครับ ซูมซูมไม่รู้จะปาดงี้ไม่ทันไหมเนี่ย
ใส่ตามใจชอบ
วันนี้คิดไงทำตำทอดคะเชฟ
ก็ยามว่าง
ยามว่าง
ใช่
ช่วงโควิดอีกแล้ว
ใช่ มันมีตำหลายอย่างแล้วเราก็อยากเปลี่ยน แนวบ้าง
เปลี่ยนแนวมั่ง
เป็นตำทอด
ตำทอดอันนี้เราทำแบบสูตรไหนครับเชฟ
สูตรเชฟ
เชฟเองเลยนะ
ใช่
ไม่ลอกเลียนแบบใครด้วยเอาดีจาน
เราก็เตรียมเสร็จแล้ว
เตรียมเสร็จแล้วไงต่อครับเชฟ
เราจะไปทอด มะละกอก่อน
ทอดมะละกอก่อน
ใช่
แล้วหั่นไว้ทำไม
เตรียมไว้เตรียมไว้
อ๋อเตรียมไว้เฉยๆนะโอเคครับเชฟเราจะไม่กวนเชฟ
ใช่
เหมือนเดิมนี่คือหัวไชเท้า
มะละกอ แล้วก็แครอท
แล้วก็แครอท
ใช่
อันนั้นอะไรครับ
แป้งอันนี้เราเตรียมไว้
แป้ง อะไรอะโคโดโมะ
โกกิ
โอ้โห
อืม
แป้งแคร์ไม่ได้เชฟ
เข้าโรงพยาบาลเลย
โอเค โรงพยาบาลรอคุณอยู่ครับเชิญรับยาช่องสองครับ
ตี เราก็ตีส่วนผสมให้เข้ากัน
ตีให้เข้ากันแล้วจะยืดยืดยืดอย่างนี้เลยนะ
ใช่ พอดี
นี่แอบใส่อะไรไปนะเชฟ
สูตรลับสูตรลับ
สูตรลับเราจะไม่บอก
เราจะไม่บอก
เราจะไม่บอกนะคะ
<laughs> แรกเราต้อง
อย่างแรก
คลุกแป้ง
เทโป๊ะลงไปเลยนะ
ใช่
ทั้งสอง
อืม
เหมือนไอซิ่งนะ ดูไปดูมาเหมือนไอซิ่งยังไงไม่รู้นะเชฟ
ใช่
ลงไปทอดที่หวานเลยไม่ได้
อันนี้ก็ไม่รู้จะกินได้ไหมป่ะ
อ้าว เชฟ
<laughs> ต้องกินได้สิ
ฝีมือระดับเชฟประกาศสักอย่าง
อ่า คลุกแป้งพอ
นี่ EP ที่2นะครับเชฟไม่แนะนำตัวเลยครับเชฟ
เชฟเล็กครับผม
เล็กโอ้โหไม่เล็กนะครับ หมายถึงตัวนะอยากคิดไปอย่างอื่น
ถึงไหนละ ใส่
ใส่ไป
ไป
มือเชฟนี่ขวางกล้องมากเลยตัดมือได้ไหมเนี่ย
ขวางกล้องเหรอ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว แล้วก็ลงไปทุบ
ทุบ
แล้วทำไมเราไม่ทำทีเดียวเชฟ
แยกก่อน
อ๋อแยกไว้ก่อนนะ แยกเพื่ออะไรครับ
กล่องมันเล็ก
วันนี้สงสัยอารมณ์ดีถามเยอะ เอาเพื่อแบบคนมาดูช่องยังไง
เหมือนเป็นเทมปุระทอดยังไงไม่รู้
ต้องคลีน ต้องคลีนขนาดไหนเชฟ เผื่อแบบเด็กๆมาดูช่องไม่รู้อยากทำอาหารอะไรอย่างนี้
ทำตามได้นะ
ทำตามได้ครับอร่อยไม่อร่อยอีกเรื่องหนึ่ง
เสร็จแล้ว เป็นไง ช้อนส้อม ยอด
โอ้ ดูไปดูมามันก็เหมือนเทมปุระนะเชฟ
ใช่ คล้ายๆกัน เราจะเปลี่ยนแนวจาก ตำธรรมดาเป็นตำทอด
เปลี่ยน ตำเทมปุระ
ใช่ อาหารระดับ6ดาว
อันนี้ให้ดาวเอง
ต่อไป
อันนี้ให้ดาวเองนะเชฟสุดยอดยังไม่ทันกิน
เอาไปทอด ร้อน
ลงไปทอดนะครับ จัดไปพูดทีนึงเอ้ยไงล่ะฟังจากเสียงก็รู้แล้วต้องกรอบ
พอเอาขึ้นได้
กรึบเลยอ่ะเอาขึ้นเลยนะ
พอไหม
พอไหมแล้วแต่เชฟ
นี่เลยเอาไปที่ โอเคทอดหมดเลย
จัดไปเลย เหลือไว้ทำไม เหลือไว้ทำไม
ลูกน้องเราเยอะ
ลูกน้องเราเยอะอย่าไปกลัวถุงมือลงไปทอดด้วย
ใช่
ใจเย็น
ทิ้งไป
ทิ้งไป มีอะไรทิ้งไหมหมด
ไปอยู่ทางโน้น
โดนไล่ที่ เชฟไล่ที่ขวางทางเชฟ
อุปกรณ์มีเยอะ
ตอนเรามีเยอะ ไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่ได้ล้าง
เราไม่ได้ล้าง อคติของเราคือเราไม่ได้ล้าง
ใช่ครับเรามีแม่บ้านอันผู้มี ทรงคุณวุฒิ
อืม
จากดูจาก น้ำหนัก
ตำทอดเราไม่ได้มีตำทอดอย่างเดียวนะ
เราไม่มีน้ำผ้าอย่างเดียวมีอะไรอีกครับเชฟ
มีไก่ด้วย
นี่เตรียมไก่มา
คุยกับไก่
อันนี้เอาไปทำอะไรครับให้หมา
นั่น หมากินเนื้อเรากินกระดูก
อ๋อให้หมากินเนื้อเรากินกระดูกไก่
ใช่
เสริมแคลเซียมเนาะ ก็ว่าไป
ตำ ตำทอด
ส้มตำทอด
กินพร้อมกับไก่ทอด
อืม มีสูตรแบบคลุกอะไรไหมเชฟ
ไม่มีตามใจชอบ
ตามใจชอบคลุกแป้งเดียวจบพอกูขี้เกียจอะประมาณนั้น
ใช่ เกะกะ
เกะกะเนาะทิชชู่เนี่ยเอาไปจุดไฟโอ้แม่ง สักฟิปหนึ่ง ออกร้านตัวเองเลยนะ
ดีของดี นี่เราไม่ใช้แล้วเรา
ไม่ใช่แล้ว
ไปเราไม่ได้ล้าง
โยนไปเราไม่ได้ล้าง
ก็อีกด้าน
เตรียมพร้อมไง เชฟ นี่ขาดยันพรุ่งนี้เลยไหมเนี่ย
หืม
ขาดทิชชู่ยันพรุ่งนี้เลยไหมเนี่ย วางเตรียมพร้อมนะ โอ้ดูสีดูสี โอ้ยสีเหมือนมะละกอทอดกับแครอททอดยังไงไม่รู้เชฟ
หืม
สีเหมือนมะละกอแครอททอดยังไงไม่รู้ เชฟบอกอย่าให้ถึงกูอย่าถึงที่กู
น้ำมันทอดอะใช้น้ำมันทอด
เอาน้ำมันทอดนะ ไปปอกปากตากล้องใช่ไหม
ดูรองเท้ารองเท้า
ดูรองเท้า
ครับสวยจัง
เนี่ย พูดอะไรนะเชฟ
ไม่รู้ติดตามเอาดูใต้คอมเมนต์
แล้วปล่อย dead air ด้วยนะ ฉันรออยู่ ฉันรออยู่เฉยๆ เนี่ย
สวยจัด
สวยจัดเลย
ประหยัด
ไม่ประหยัด สวยจัดแต่ไม่ประหยัด แล้วต่อไปทำอะไรต่อครับเชฟ
ทำไง หาของก่อน
จบ จบแล้วจบแล้ว
กระมังของไม่มี
กระมังไม่มี
ใช่
น้ำไม่มี
ทำน้ำยำรอก็ได้
น้ำยำไป
ต่อไปเราทำน้ำยำครับ
ต่อไปทำน้ำยำครับเชฟ
ใช่น้ำยำเฮ้ยเออน้ำยำ
อ่ะ ยังไงต่อครับเชฟ
ส่วนผสม
ส่วนผสมมี พริก
เทียม
กระเทียม แล้วก็
มะนาว
<laughs> มะนาวเชฟยังไม่ตื่น <laughs> เชฟยังไม่ตื่น
มะนาวครับ
เชฟสลึมสลือยังไม่ตื่นครับ
ที่บีบไปไหน
ที่บีบไหน part ที่แล้วเรา DIY ไง
นี่เราซื้อมาแล้ว
เราซื้อมาแล้วซื้อที่ไหนครับเชฟ
ใช่ ข้างนอก
ข้างนอก นอกร้านด้วยนะ
ใส่เข้าไป
ใส่ไปบีบใส่ไป ทำไมต้องใส่สองฝั่งอะเชฟเพราะอะไรครับ ทำไมต้องใส่สองฝั่งอะเพราะอะไรครับ
มันจะได้เสร็จเร็ว
ไม่ได้แบบว่าเคล็ดลับแบบได้น้ำเยอะอะไรอย่างงี้
ๆไม่
ให้เสร็จแล้ว โอเค <laughs> โอเค บีบมันเข้าไป
ตามใจชอบ น้ำเยอะจัง
หมายถึงน้ำอะไรอะ
ไม่แล้วมั้ง
<laughs> หมายถึงน้ำอะไรครับเชฟ
หนาว
อ๋อโอเค น้ำไหลจู
เราจะไม่ตำเราจะปั่นเอา คิดว่าเปรี้ยวไหม
บอกทางบ้านนะ
ว่า
ว่าเผื่อบ้านไหนไม่มีครก
ใช่
เราสามารถเอา เครื่องส่วนผสมมาปั่นในเครื่องปั่น
ไม่มีเครื่องปั่นอ่ะ
ถ้าไม่มีเครื่องปั่นก็กระทืบแม่ง
ไปหาเอา
<laughs> ไปหาซื้อเอานะง่ายสุด
นี้เราก็จะปั่น
ปั่น
ทำเป็นเครื่องยำ
เครื่องยำใส่มะเขือเทศลงไป ดูจากสีน่ากินนะเหมือนน้ำผลไม้ปั่น
แบ่งไว้แต่งหน้า
เออ
ไม่แล้ว
ไม่ไหมเอาไม่ไหม้ครับเชฟ
ไม่
เอาไม่ไหม้
พอโอเคแค่นี้แหละ
โอเค ทีนี้พอเบื่อ
พอ
พอ
กรอบกราบ ปิดไฟ ต่อไป
ต่อไป
สุด
ปลาร้า
ละ
สูตรลับอันนี้ยี่ห้อเราจะไม่บอกเพราะว่าเขาไม่จ่ายเรา
ไม่บอกครับ
<laughs> เหมือนเดิม ไม่ให้เบื่อกันไปข้างหนึ่ง แกะยากแกะยาก แกะยากแกะเย็น ฉีกแม่ง มันไม่ใช่เปิดฝานะ <laughs> เดี๋ยวเสื้อตากล้องนะเชฟ
เละหมดแล้ว
<laughs> ถึงกับไปอาบน้ำเลยนะ
ใส่ลายเสียบหลาย
แซ่บหลาย ขี้พุ่งแน่มึงเลย
ปั่นแล้วไหมปั่นแล้ว
ปั่นเลยไหมเอาแต่เชฟ
ค่อยปรุง
ปรุง น้ำปลา
นิดหน่อย
ก็ น้ำตาล น้ำตาลเทลงไป
ตามใจชอบ
ตามใจชอบชอบหวานใส่หวานชอบเค็มใส่เค็ม
ใช่ เสร็จแล้วเราปั่น
จัดไป
หยาบ
หยาบหยาบเงือกจบ
2,000 years later.
สีมันดูเหมือนแบบ
สุดยอด
สีมันเหมือนนี่นะเชฟไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะ น้ำพริกน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ
เออเหรอ น้ำพริกกะปิ
น้ำพริกกะปิ
ชิม
ชิม ง่ำเลยหนึ่งที เป็นไงครับ ยังไม่ได้รสชาติหรือยังไง
Nice.
ยอด
สุดยอดอ่ะ อืมปลาเค็มแตก <laughs> เชฟบอกปลาเค็มแตกสองคำ อืม เทใส่ถ้วย ดูสี สุดสุดเนี่ยสุด
สุดจัด
สุดจัดประหลัดบอก โอเค ปั๊บ
ที่เด็ดเรา
ทีเด็ดเราแล้วก็เทหมดเลยโป๊ะไปดิ เป็นแผ่น
นี่
ไม่ธรรมดานะ
ต่อไปเราก็
แล้วก็
จัดจาน
จัดจาน
โอเค
จัดไปเชฟ อ่ะมาต่อ
มาแล้ว
<laughs> ฟิกเกอร์มาเลยเนี่ย จัดจาน มับนะฮะ
มะเขือพระ
มะเขือ มะเขืออะไรครับ
เขือพระครับ
มันคือมะเขืออะไรครับ
เขือเทศ
<laughs>
หั่นทำไมอ่ะมันนี่อ่ะ
ไม่รู้ <laughs> แต่ก็ไม่เคยกินงั้น
เออปั่นมือ
เป็นการตัดที่ next gen มากเชฟ
โอเค
อันนี้ทิ้ง
ทิ้งทิ้ง
โอเค จาน full option เลยนะ เชฟ
อืม
<laughs> นี่จัดจานส่งภัตตาคารหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อืม ไป เชฟได้ข่าวไปฉี่มาไหม
ใหญ่จัด
<laughs> เอามีดครับสับเข้าไป อืม อืมฟังจากเสียงเป็นไงโอ้ อืม
เหนียว
ขยี้มัน เออ ทาบ อีกชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งไหม วางทาบชั้นหนึ่งไหม เออ ไงล่ะ
การมาก
อลังการชัด
ด้านไหมด้านนี้มี
ๆได้แล้วมันจะนิ่มไหมเชฟ
ไม่
โอ้ อืม ส้มตำทอด ทำง่ายเห็นไหมเออใครบอกทำยาก ของถึงวัตถุดิบถึงด้วยไง ต่อไปทำอะไรอะเชฟ
เพิ่มความเปรี้ยว
มะนาว อืม เพิ่มเปรี้ยวเพิ่มเผ็ด เพิ่มเค็มเค็มเค็มอยู่แล้วขี้มือเชฟ <laughs> เค็มขี้มือเชฟอยู่แล้ว อืมไง โอ้โห อลังการจัดๆเป็นไงล่ะ
คือให้
เชฟบอกจะถือให้นะครับโอ้โห ดูจากสีเฮ้ยหล่นมานี่เจ๊งนะ โอเค
เสร็จแล้วนะครับ
แล้ว
ไก่ของเราทอดไก่
ไก่ ต่อไปไก่นะครับ ไก่ทอด
ไก่ทอด
ถาดใหญ่ไหม ไม่ใหญ่
ผัดไม่ใหญ่
ถาดเล็ก โอเคพร้อมทอด
ใช่
ลงคู่
งบประมาณ ไม่ถึง200
อืม นี่นะตามร้านอาหารนี้ทะลุเป้าไปแล้วนะ
อืม
ทำกินเองช่วงนี้ช่วงโควิดนะ อยากกินอะไรง่ายๆ เราอย่าไปกินของแพง
อืม
เพราะเราไม่มีตังค์ <laughs> ไม่ใช่อะไรเราไม่มีตังค์ อืม ไก่ทอด โอ้น่ากินจัง
อืม
<laughs>
เสิร์ฟไก่ทอด
จัดจานแต่ไก่ทอด
ใช่
โอ้โห ไม่ธรรมดาอันนี้คือเคี้ยวกินอันนี้ <laughs> อ๋อแล้วอะไรนี่เคี้ยวกินอันนี้ EP แรกมีคนบอกว่า เห็นแล้วน้ำลายใหญ่
ว่า เหรอ
อยากจะกินมั่ง
ทำกินเองที่บ้านง่ายๆครับผมบอก
นะเราไม่ต้องไปเสียตังค์ อะไรซับซ้อนอะไรหลายอย่างใช่ไหมเชฟ
ใช่ อาจจะอร่อยกว่าผมก็ได้
<laughs> รอเชฟจัดจานเรามาดูไก่ของเราดีกว่า เนี่ย ตากล้องเข้าได้นะ กระจายแน่
2,000 years later.
หลังจากผ่านไป เดือนหนึ่ง <laughs> เยอะไปอ่ะ ไก่
ได้แล้ว
ได้แล้วไหนยกขึ้นมาดูหน่อยครับเชฟ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย กระเด็นโดนชั้นนี่ปล่อยโทรศัพท์เลยนะ ดูเสียงไงกรอบ กรอบแน่ๆ กรอบจัดๆ กรอบแบบกรอบโคตรกรอบเล่นใหญ่ไปปะ ซูมเน้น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 
ปีก
แถมปีกมาด้วยสั่งน่องนะแต่แถมปีกแม่ค้าใจดีจัด เตรียมจานครับเตรียมจาน จัดจาน เนี่ย การจัดจานของเชฟ
ไม่ธรรมดา
การันตีจากร้านส้มตำข้างทาง
เราเปลี่ยนจากธรรมดาธรรมดาให้มาเป็น
จะเป็นร้านอาหาร ตาม เป็นไง โอ้โห จิ้มตั้งเป็นไงล่ะไก่ตก
อยากให้ตาย
<laughs> อืม เออ
เรียบร้อย
ทั้งไก่ทั้งตำทอด ยอดครับ ภูมิใจนะครับเชฟ
ภูมิใจ
ภูมิใจมากครับ
เสร็จแล้วคลิปนี้
เสร็จแล้วคลิปนี้
ฝาก
ฝาก ยังไงบ้าง
กดไลค์ กดแชร์ ช่องครัวไรกัน จากเชฟเล็กครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย